อาจ๋า
อาจารย์
ซื้อขนมมาให้หน่อย
โอ้ยเปียกแล้ว
หัวใครเปียก
เปียกแล้ว
อะไรเปียกหรอ
เปียกแล้ว
หนูหายปวดหัวยัง หายปวดหัวยัง
นี่หัว
หัวใครคะ
ลายจุด หัวลายจุด
โอ้หัวไหลจูด
หั วลายจุดหัวลายจุด หัวลายจุดหัวลายจุดเลยนะ
อะไรจุดเลยนะ
หัวลายจุดหัวลายจุดนะ
หูใครคะ
หัวลายจุด
หูใครน่ะ
หัวลายจุดนะ หัวลาย จุดจมูก
จมูกใคร จะบีบจมูกลุง จมูกใคร
เอาใจลอยไป มีทางเหมือนดีจังงั้น
ดูฟันลุงวิทย์
ทั้ง
ตรวจฟันให้ลุงวิทย์หน่อย
ทำ
ฟันลุงวิทย์สวยไหม
ช่วย
เอาบอกอาชีซื้อส้มตำมากินเร็ว
เอาจะมาให้หน่อย
อาชีจ๋า
อาจารย์
น้องพลอย
น้องพลอย
จะกินส้มตำ
จำ
ซื้อมาเร็วๆหน่อยค่ะ
พี่มาเลยขี่รถนะ
อ๋อขี่รถมานะ น้องพลอยไม่สบาย
ไม่
น้องพลอยอยากไปหาหมอไหม
ไม่หาหมอ
โอ้น้องพลอยกลัวหมอเหรอ
ก็หมอ
หมอทำอะไรคะ โอ้หมอจะฉีดยา กลัวมากไหม หายหนาวยัง
ไม่หาหนาว
หนาวไหมล่ะตอนนี้
หนาว
ปิดแอร์ไหมคะ
ปิดแอร์
ปากแดงจ้อยไว้เลยหนู
อัดมาแล้วอัดมาแล้ว
อาร์ตยังไม่มาเลย หนูกินยายังคะ
ไม่กินเลย
หนูอ้วกไหม
อ้วก
หนูอย่าอ้วกทีขามันจะไม่หาย หนูต้องกินนะ
ไม่ต้องกินไปอ้วกทีแล้ว
โอ้พลอยอ้วกเสร็จแล้ว
อ้วกก็ใครมาอ้วก
อย่างนี้เหรอ
อีนูวิทำไม
อ้วกลุงพี่ทำไม่ได้เหรอ
นี่ทำไม
อ้วกอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ้วกยังไง
ใช่ เลยอ้วกเลยดิ
อ้วกอย่างนี้นะ คนไข้อะไรยิ้มแย้มแจ่มใสจังเลยไข้โกหกลุงหรือเปล่า โอ้มาหรือยังเนาะอาชีเนาะ อาชีจ๋า
อาทิตย์
น้องพลอยไม่สบาย
ไม่ได้พาพ่อไป เซเว่น
โอ้จะไปแต่เซเว่นเลยนะไม่สบายก็จะไปเซเว่นเหรอ
โอ้ โอเคค่ะ
หนูไปหาหมอไหมคะ
ไม่หาหมอ
หนูหายยังคะ
ไม่หาย
หนูกินยาไหมคะ
ฉัน
หนูจะไปไหนน่ะ
น้องไปเที่ยวสารคามไหม เที่ยวสารคามไหม
ใครจะไปสารคาม
ทำอะไรทำอะไรอ่ะ ทำอะไรน้องเพชรทำอะไร
น้องพี่เฟิร์น
ขี้โป้เหรอ มีขี้โป้ด้วยเหรอ อุ้ย น้องพลอยมีขี้โป้ไหมคะ อ้าว พลอยผอมเหรอ
ดูพี่เฟิร์น
เฮ้ยมีขี้โป้เพชรมีขี้โป้เพชรเอ็นมีขี้โป้เลย
หนูไม่สบาย
ไม่อ้วก
ไม่อ้วก
หนูอ้วก
แล้วหนูสบายไหมเนี่ย
เนี่ยมัน
คนนั้นเล่นขี้เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งไปล้างให้หมดเลย
เฮ้ย เป็นขี้
ขี้เยอะมากแล้วตั้งแต่มุกกับตา สอดหอดส่ง
หายเร็วๆนะ
อาดูดเอาหน่อยอาดูดเอาพิษหน่อย อาดูดเอาพิษหน่อย
น้องเพชรก็หายเร็วๆนะคะ
น้องพลอยเป็นอะไรลูกบอกน้าอาร์ตก่อน
ไปอ้วกเนี่ยมา
อ๋อน้องพลอยอ้วกอ่ะ
ทางนี้น้ำหน้า
อ๋อ อ้วกกินยาเหรอถึงอ้วกอ่ะ
ฉัน
หนูกินยา
ฉันนี่เนี่ย
ฮะ
ฉันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ยานี่เหรอ
เอาอยู่ต้นไม้ตรงไหนอ่ะ
เจ็บเจ็บ
โอ้จิ๊กเกียกลิงอ๋อลิงอยู่บนต้นไม้จิ๊กอ๋อคุณหมอจัดยาให้กินอีกแล้วเหรอถึงเวลากินยาแล้วเหรอคะคุณหมอ เฮ้ย คนไข้จ๋าคุณหมอเอายามาให้อ่ะทำไง จะได้กินแล้วนะ กินหน่อย กินหน่อยได้ไหมลูกเวลามีไข้ มันตั้งแต่เช้าแล้วนะยังไม่กินแต่ว่าหนูก็หม่ำนมเอานะ เพราะหนูไม่กินข้าว